โอเคครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมารีวิวโปรแกรมจำลองเครื่อง Android บน PC นะครับ ก็ปกติเนี่ย ถ้าเราจะเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย เราก็มักจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Droid 4X นะครับ แต่เนื่องจากโปรแกรม Droid 4X นั้นมีปัญหาอย่างเดียวก็คือไม่สามารถล็อกอินโปรแกรม Line ผ่าน Facebook ได้นะครับ เป็นปัญหาใหญ่หลวงทีเดียวครับคุณต้องไปลงทะเบียนอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยถึงจะไปเล่น Droid 4X ได้โดยล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ผมก็มาลองโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งมีคนเขาแนะนำมานะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Andy นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ย สามารถที่จะรันเหมือนมีเครื่อง Android ในเครื่องคอมเราได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียหลักของโปรแกรมตัวนี้ก็คือกิน CPU ค่อนข้างมากนะครับ อยากรู้ว่ามันมากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เครื่องผมเป็น Core i7 ครับเนี่ยฮะโดนไปประมาณ 9 หรือ 10% นะครับ แต่ว่าที่โดนหนักจริงๆ ไม่ใช่ตัว Andy นะฮะ แต่เป็นตัว VMware ครับ โปรแกรมจำลองนะครับ เนี่ยฮะ VMware ต่างๆ สังเกตจะกิน VMware Workstation VMX เนี่ยฮะ จะกินทรัพยากร CPU ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ CPU ที่มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ ก็แนะนำก็ควรจะเป็น4 คอขึ้นไปด้วยนะครับ ใครเอา i3 ไปเปิดเล่นนี่อ้วกแตกนะครับ เพราะ i5 เครื่องผมยังโหลดเกือบเต็มอ่ะ <laughs> i5 ยังร่วงอ่ะ i3 นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเนื่องจากตัวซอฟต์แวร์มันรองรับ CPU 4 คอนะครับ เอาละเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเล่นได้ดีแค่ไหน ก็ลองเข้าไปสดในเกมเศรษฐีดูนะ
넷마블.
ขอรีเสียงนิดนึงนะฮะกระตุกนิดนึง เห็นว่า frame rate เนี่ยเขาคันทุเรศเลยฮะ10 กว่าเฟรมนะครับ เราก็มาลอง เดี๋ยวผมไปลองเล่นโหมดคนเดียวก่อน น่าจะลองอะไรได้นะครับ สุดกระหนูยิ้มดู
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
Frame rate ก็อยู่ในระดับที่พอเล่นได้นะ จะแกว่งๆหน่อย สู้ Droid 4X ไม่ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว 9เสี่ยงดวง 5
ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับ อย่างว่า
ยกพื้นที่
i7 ด้วย
ตาฉันแล้ว
CPU ประมาณ4 คอ
5
เนี่ยทอยเต๋าก็แม่นอยู่นะ ข้อดีของซอฟต์แวร์ตัวนี้หลักๆเลยที่ผมชอบเลย
9
ก็คือ
ตาฉันแล้ว
ผมสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ ผมมีเครื่อง Android เครื่องนึงเลย
4
เสียบไป
เสี่ยงดวง 4เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 8
ส่วนการ์ดจอนี่ไม่ต้องถามครับ
เสี่ยงดวง
เป็น R9 290 นะครับ รุ่น 6 เลย เอาไว้เล่นเกมอื่นด้วยนะ
10 ตาฉันแล้ว
แต่บางคนบอกว่า ถ้าจะเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย สเปคคอมต้องสูง
4
คือ ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ เลือก โปรแกรมจำลอง Android ที่เหมาะกับเครื่องคุณนะครับ
8
ถ้าเครื่องคุณสเปค สูงมากผมแนะนำ Droid 4X นะครับกินสเปคน้อยกว่า
ตาฉันแล้ว
แต่มันค่อนข้างจะกินเยอะเหมือนกัน
5 9
ลองทอยเล่นๆนะ ดู frame rate ที่มุมซ้ายบนนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ สู้ Droid 4X ที่นิ่งที่ 30 ไม่ได้เลย
5
ถามว่าเล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้นะ
6
ไม่ถึงกับกระตุก แต่ในความคิดผมนี่ผมคิดว่าไม่
ตาฉันแล้ว
นะครับ ค่อนข้างอืด
7
การ์ดจอดีเทพแค่ไหนก็ ไม่ได้แรงฮะ ซึ่งต่างกับ Droid 4X ซึ่งเขาเห็นการ์ดจอเนี่ย
9
ใช้งานการ์ดจอได้เกือบเต็มพิกัด
ตาฉันแล้ว Double 10
ดูสิเหรอ
ตาฉันแล้ว 11 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค 7 เจ๋งอะแล้ว
ตา
9
แต่ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า
ไม่นะ
มันไม่ค่อยลื่นเหมือน
ยึดพื้นที่
อันนี้เล่นแบบลื่นสบายตาไปเยอะนะครับ อันนี้ frame rate มันขึ้นลงๆแถวๆ25
9
23 ถึง 30 ถ้าเป็น Droid 4X ก็จะวิ่งที่
ตาฉันแล้ว
30 บวก
9
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมครับ คราวหน้าถ้าผมมีเวลาจริงๆเนี่ยผมอยากจะลอง
8
AMD 6 core เหมือนกัน ว่ามันจะ
ตาฉันแล้ว
ดีแค่ไหนนะ
3
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค Double 8
พูดถึงตัวละครที่ผมใช้อยู่ก็คือเดกาดนะครับ เป็นตัวละครที่
Double 6
กลางๆ ไม่ถึงกับเก่งมากนะครับ คือจุดเด่นก็จะอยู่ที่การตกเมืองตัวเองแล้วได้คูณบ้านนะครับ สังเกตนะที่ผมจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย ผมยังไม่ได้จัดงานเทศกาลเลย
6
รอไป9 ล้าน
ตาฉันแล้ว 9
บางทีไปเล่นเจอ BHC เยอะโอ้โหถูกบุกอะ เมืองเราแพงกว่า
แพ้แล้ว 8 ตาฉันแล้ว 6
ตกเกาะซะงั้น
8 ตาฉันแล้ว
สวรรค์
11 ไม่นะ ยึดพื้นที่
นะครับ
6 ตาฉันแล้ว 5
ได้แล้ว
8
โดนไป
เจ๋งตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เล่นได้น่าจะปวดหัวนิดนึง
7 ตาฉันแล้ว 6 ไม่นะ ยึดพื้นที่
โอเคน่าจะจบ
8 ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ในระดับ frame rate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกมันอืดๆด้วยแหละ ความนุ่มลื่นสู้ เนี่ยภาพแอนิเมชันแต่ช้า ความนุ่มลื่นสู้ Droid 4X ไม่ได้นะครับแต่ว่าจะถามว่าเรื่องของปัญหาอะไรเงี้ยความเข้ากันได้กับโปรแกรมไม่ค่อยมีนะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง นะครับ ยังไงก็ นี่ก็แค่การทดสอบเบื้องต้นนะครับ เรามาลอง ดูในส่วนของฟีเจอร์อะไรต่างๆที่เขาแถมมานะ ก็ถ้าดูในเนี้ยหน้าตาเขาก็จะเหมือนเครื่อง Android ดีๆเครื่องหนึ่งเลย เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไอ้ที่อยากจะลองจริงก็คือ YouTube นะครับ ว่ามันจะ โอเคแค่ไหนนะครับ Droid 4X เนี่ยผมลองเล่น YouTube เนี่ยเล่นไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไร เหมือนมีปัญหาเล่นลอง ไม่สนใจครับ YouTube เลย ใช้ฟรีก็ไม่เอา
โอเคครับ
รู้สึก
วันนี้ก็
จะดูได้นะครับ
กลับมาเรียนรอบ ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็มาทดสอบการ์ดอลิสกันอีกทีหนึ่ง
ก็โอเคนะครับดูได้ แต่ว่ามันก็ต้อง จัดความละเอียดของ ภาพให้ เหมาะนะฮะถ้าเป็น YouTube
โอเคครับ วันนี้ก็ กลับมาเรียนรอบ
นี่แชร์
ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็มาทดสอบการ์ดอลิสกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาทด
ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ สมมุติจะดูอย่างเงี้ย
I know I can't take one.
เปิดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ผมอัพ <laughs> อาจจะดูอะไรพวกนี้ เข้าไปดูในรายละเอียดอย่าง Play Store อะไรเงี้ย นะครับ หน้าตาพี่แกก็ เหมือนกับ ซื้อเครื่อง Android มาเลย นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูอย่างเช่นการตั้งค่าอะไร นะครับ พวกนี้ ก็จะเหมือนของ Google ที่เราใช้ปกติ ซึ่งตัว โปรแกรมก็มองเห็น CPU ได้เป็น 6 คอนะครับ ส่วน GPU นั้นสามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็เป็น Advanced แล้วก็ปรับ Set GPU Type นะครับ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมอยู่ มันก็เลยไม่ให้เซต นะ เนี่ยเท่าที่ดู อย่างแรมนี่ก็จะถูกเซตมาเป็น3กิกนะครับ ก็ถูกแชร์ไปให้การ์ดจอประมาณ512 เมก มี storage ข้างในประมาณ31 32 กิกนะครับ ใช้งานได้จริง 30 กิก ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ นี่ก็จะมารีวิวคร่าวๆกับโปรแกรม Andy นะครับสำหรับคนที่สนใจจะเอาไว้ใช้ กับเครื่องตัวเองนะฮะ แล้วก็โปรแกรมนี้เนี่ย เขา ทำการ รูทมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะ ก็เหมือนเป็นเครื่อง Android ที่ถูกรูทมาแล้ว เวลาเข้าเล่นเกมเศรษฐี มันก็จะถามนะครับ เรื่องรูท ซึ่งเราก็ไม่สนใจนะ โอเคครับ รีวิวก็แค่นี้ครับ สั้นๆ สวัสดีครับ